สนับสนุนโดย
เดย์แฮร์แชมพู
ชาขาวผสมสมุนไพรตราเฟอร์เมนเต้ทีรีไวฟ์
ขอต้อนรับคุณผู้ชมกลับมาใน 168 ชั่วโมงในค่ำคืนวันนี้ เมื่อสักครู่ผมโปรยทิ้งท้ายไว้ว่าถ้าวันนี้คุณผู้ชมอยากที่จะมีสุขภาพดี คนไทยของเราจะมีสุขภาพดี ถ้ารู้จักวิธีการดำเนินชีวิต 10 ประการ ที่เรียกว่า 10 อ ถ้าคนไทยจะมีสุขภาพดีต้องหันมาใช้ทฤษฎี เพื่อนตาย เรื่องราวจะเป็นอย่างไรเรามีโอกาสได้ไปเจองานนี้ครับ งาน Kick Off Thailand 10 for Health ของกรมอนามัย ผมมีรุ่นพี่ที่เป็นรุ่นพี่ ผมเป็นรุ่นหนึ่งของโรงเรียนเซนต์โดมินิกเลย ชื่อนาวาอากาศเอกพิเศษนายแพทย์ไพศาลจันทรพิทักษ์พาผมไปรู้จักงานนี้ และผมอยากจะนำเสนอคุณผู้ชมเพราะอยากให้คุณผู้ชมมีสุขภาพที่ดี
สำหรับงาน Kick Off Thailand 10 for Health and Exercise Based Health Education in School เป็นโครงการที่ใช้การออกกำลังกายเป็นสื่อ บวกกับให้ความรู้ด้านสุขภาพ ให้มีวิถีทางการดำเนินชีวิต หรือไลฟ์สไตล์ 10 ประการ แก่เด็กนักเรียนและประชาชนทั่วไป ที่ต้องการมีสุขภาพดี เพื่อเฉลิมพระเกียรติในหลวงรัชกาลที่ 10
Thailand 10 for Health นะครับสุขภาพดีด้วยทฤษฎีเพื่อนตายนะครับ ซึ่งเป็นโครงการที่ ศูนย์อำนวยการใหญ่จิตอาสาพระราชทานนะครับ ร่วมกับกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขนะครับ แล้วก็ภาคีเครือข่าย เราต้องการที่จะสอนนักเรียนนะครับ เกี่ยวกับการที่จะมีสุขภาพดีด้วยหลักคิดที่ใช้คำว่าเพื่อนตายนะครับ
โดยโครงการนี้มีการนำเสนอวิถีทางการดำเนินชีวิต 10 ประการ หรือ 10 อ เพื่อคนไทยจะได้มีสุขภาพดี ทั้งนี้จะมีการนำเสนอทฤษฎีใหม่ให้กับสังคมว่าคนไทยจะมีสุขภาพดี ต้องหันมาใช้ทฤษฎีเพื่อนตาย ซึ่งเพื่อนตายในโครงการนี้คือ อวัยวะในร่างกายของเราได้แก่ ตับ ไต หัวใจ ปอด สมอง ที่เราต้องดูแลพวกเขาให้ดีอยู่เสมอ
ถ้าหากว่าเราดูแลเพื่อนตายให้ดีนะครับ ก็จะทำให้เราสุขภาพดี เพราะว่าถ้าเราดูแลไม่ดี เราก็จะเห็นว่าคนเป็นโรคหัวใจโรคสมองโรคตับโรคไตนะฮะเพราะฉะนั้นอันนี้คือหลักคิด หลังจากนั้นเราก็พยายามจะสอนว่าการที่จะดูแลเพื่อนตายให้ดีจะมี10ประการด้วยกัน
ไลฟ์สไตล์หรือวิถีทางการดำเนินชีวิต 10 เรื่อง จะมีออ่างเป็นส่วนประกอบของคำที่จะใช้เพื่อให้จดจำง่าย ได้แก่ 1. ออาหาร 2. อไม่อดนอน 3. อออกกำลังกาย 4. อ check up 5. อติดอาวุธ 6. อไม่อ้วน 7. ออันตราย 1 หรือไม่รับสารอันตรายเข้าร่างกาย 8. ออันตราย 2 หรือไม่ทำกิจกรรมอันตราย 9. ออารมณ์ 10. อจิตอาสา
แล้วก็หลัก 10 อ ก็จะเป็นข้อคิดนะครับ แล้วก็แนวปฏิบัติสำหรับทุกๆคนนะครับ ที่ต้องการมีสุขภาพดีนะครับ สุขภาพดีไม่มีซื้อขายนะครับ ถ้าอยากได้ต้องทำเอาเองนะครับ ก็ขอฝากทุกท่านเอาไว้ด้วยครับ ขอบคุณครับ
โครงการนี้ด้วยการริเริ่มของพลอากาศเอกนายแพทย์สุบินชิวปรีชา กรมวังผู้ใหญ่ในพระองค์ 904 และรองผู้อำนวยการ ศูนย์อำนวยการใหญ่จิตอาสาพระราชทาน และประธานจิตอาสาด้านแพทย์และสาธารณสุข ร่วมกับอธิบดีกรมอนามัยสาธารณสุข พร้อมกับเครือข่ายภาครัฐและเอกชน ที่ต้องการมีส่วนร่วมในการให้คนไทยมีสุขภาพดีขึ้น ประเทศชาติจะมีความมั่นคงและแข็งแรงมากขึ้นด้วย ดังเช่นโลโก้ที่ใช้ในโครงการ
คุณผู้ชมมีสุขภาพที่ดีด้วยการทำแบบนี้ได้เลยนะครับคุณผู้ชมไม่ยากจนเกินไปและแน่นอนว่าคุณผู้ชมจะมีสุขภาพดีอย่างแน่นอน ผมปิดท้ายเรื่องสุขภาพด้วยงานวิ่ง วันนี้ผมอยากบอกคุณผู้ชมว่ามีงานวิ่งงานหนึ่งที่เราจะวิ่งเพื่อนักกีฬาพาราลิมปิก
ครั้งแรกของเมืองไทยกับงานวิ่งเพื่อนักกีฬาพาราลิมปิกไทยที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในงาน Run for Heart พาราลิมปิกไทย Top 100 Sub Challenge ในวันอาทิตย์ที่ 2 ตุลาคม เวลา 5 นาฬิกาถึง 9 นาฬิกา ณ สวนพุทธมณฑล จังหวัดนครปฐม รายได้จากการจำหน่ายบัตรไม่หักค่าใช้จ่าย มอบให้กับมูลนิธิคณะกรรมการพาราลิมปิกแห่งประเทศไทย เพื่อนำรายได้มาสนับสนุนนักกีฬาพาราลิมปิกไทย ในการเตรียมตัวเข้าแข่งขันสู้ศึกพาราลิมปิกเกม มาร่วมวิ่งกันเยอะๆนะครับ
คุณผู้ชมสามารถร่วมงานและร่วมแข่งขันในงานนี้ได้ที่ www.bravewing.com นะครับ การวิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนั้นเป็นการวิ่งเพื่อคนอื่นภายใต้ความท้าทายขีดจำกัดของตัวเองครับ ช่วงหน้าผมจะกลับมาพร้อมกับ ไหนๆเราพูดถึงเรื่องของหาดใหญ่ตั้งแต่ต้นแล้วเชื่อว่าหลายคนรู้จักโอ้โหภาคใต้บ้านเรารู้จักบินลาบินมานี่คือ วงแฮมเมอร์ สักครู่หลังจากโฆษณาผมจะมาพูดคุยกับ วงแฮมเมอร์สักครู่นะครับ